ข้อเก้าพาพี่น้องที่เคารพมาชมหลัง หลังพระซุ้มกอนั้นจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะพี่น้องก็คือมันจะเป็น จุดที่ครูบาอาจารย์มักจะบอกว่า หลังแท้หน้าต้องแท้ ดูหลังเป็น จบทุกอย่าง หลังเบญจภาคีทุกชนิดนะครับถ้าใครทะลุ นะครับมีความเชี่ยวชาญ ไม่จำเป็นต้องดูด้านหน้าเลย นะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเป็นอะไรที่ปลอมแปลงยากที่สุด มันไม่มีจุดที่จะปลอมแปลงได้มันไม่มีจุดที่เป็นจุดมาร์กอะจุดปลอมแปลงอะ แต่มันประกอบด้วยธรรมชาติที่หลากหลายนะครับสิ่งที่เราจะดูคืออะไรครับหนึ่ง ก็คือลักษณะของรอยกระดานหรือว่าร่องรอยต่างๆที่เป็นธรรมชาติ หลังพระซุ้มกอมีหลายลักษณะนะครับลักษณะนี้ก็จะเป็นลักษณะรอยรอยกระดานเปลือกไม้เล็กๆที่เป็นร่องรอยอยู่นะครับ อ่า บางองค์ก็จะเป็นหลังระเบิดบางองค์จะหลังเรียบเลยแล้วแต่นะครับอันที่สองลักษณะเนื้อหาสีสันที่ซ่อนอยู่ สีแดงๆเนี่ยอยู่ด้านในเนี่ยว่าแร่ดอกมะขามหรือว่าเป็นแร่เหล็กชนิดหนึ่งเนี่ยสีเหลืองๆเม็ดมวลสารต่างๆต้องเป็นธรรมชาติ นะครับ อันที่สามก็คือลักษณะคราบกรุต่างๆหรือบางครั้งคราบดำๆที่เป็นรารัก นะครับ สิ่งเหล่านี้ต้องเป็นธรรมชาติคำว่าธรรมชาติไม่สามารถบอกได้ว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองอธิบายแบบนั้นไม่ได้ธรรมชาติเป็นความรู้สึกเป็นประสบการณ์ที่สั่งสม เพราะฉะนั้นพี่น้องจะต้องดูเยอะๆฟังเยอะๆเรียนรู้เยอะๆแล้วพี่น้องก็จะตกผลึกคำว่าธรรมชาติเองทีนี้เรามาลองดูเนื้อหากัน ผ่านกล้องนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ชึบ นี่ครับเห็นไหมครับ เหลืองก็มีแดงก็มีแต่ว่าทั้งเหลืองและแดงต้องอยู่ ใต้ผิวพระ นะครับ ใต้ย้ำนะครับใต้ผิวพระ โดยเฉพาะแดงๆถ้าเป็นสีที่มาป้ายเลิกคุยเลิกคบ นะครับไม่หยิบไม่จับ นะเพราะว่าสีที่เกิดขึ้นจะต้องเกิดจากธรรมชาติ นี่ครับ เห็นไหม คราบกรุบางๆที่ติดอยู่ไม่มีการล้างนะครับห้ามล้างนะครับพระกรุห้ามล้างเด็ดขาด ยิ่งเก่ายิ่งเครอะยิ่งติดยิ่งคลาสสิกยิ่งมีราคา ล้างขาววิ่งไม่มีราคาครับ ธรรมชาติมันหายไป นี่ครับนี่คือธรรมชาติ นี่ครับ สวยงามไหม มากๆนี่ครับลักษณะของตะแคงเราจะเห็นเสี้ยน เห็นไหม เสี้ยนกระดานเปลือกไม้ ที่มีลักษณะเป็นธรรมชาติ นี่ครับเป็นธรรมชาติ นี่ครับ เป็นธรรมชาติ นี่ครับ แล้วก็ขอบด้านหลัง นี่ครับขอบด้านหลังพระซุ้มกอเนี่ย จะเล็กกว่าด้านหน้าเล็กน้อย น่าจะบานออกเห็นไหมครับน่าจะบานบานนิดนึง จะบานออกขอบหลังนี่จะเล็กกว่าขอบหน้าเสมอ นะครับเสมอนะพี่น้องที่รัก โอ้หลังนี่สวยมากเลย แทบไม่ต้องลงกล้องนะพี่น้องครับ แบบอลังการมากจับนิ่งๆก็หัวใจละลายแล้วนะสำหรับคนที่ชอบเห็นไหม นี่ แค่ได้เห็นแค่ได้ สัมผัส ได้ส่องนี่ก็โอ้โห